สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกชกรตั้งภาวนา อยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบัวทอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขณะนี้กำลังเรียนคิงแมทสาขาบางบัวทอง วันนี้หนูจะมาแก้โจทย์ปัญหากลยุทธ์ผลรวมผลต่าง โจทย์ระดับเหรียญทองจากหนังสือ Must Know Problem Solving เกรด 4 ข้อ 1 หน้า 21 โจทย์มีอยู่ว่าอาจารย์แบ่งสติกเกอร์ 100 แผ่นให้ซอกกี ฮันโช ยองซู ให้ซอกกี 20 แผ่น ให้ฮันโชมากกว่ายองซู 10 แผ่น และเหลือสติกเกอร์ 10 แผ่น จงหาว่ายองซูได้รับสติกเกอร์จากอาจารย์กี่แผ่น วิธีทำของข้อนี้นะคะ อาจารย์แบ่งสติกเกอร์ 100 แผ่น และอาจารย์เหลือสติกเกอร์ 10 แผ่น จึงนำ 10 มาลบ 100 เท่ากับ 90 แผ่น 90 แผ่นคือสติกเกอร์ที่ทั้ง 3 คนมีอยู่ จึงเอา 90 มาลบ 20 ที่ซอกกีมีสติกเกอร์ เท่ากับ 70 และนำ 70 มาลบออก 10 แผ่น ที่ยองซูมีน้อยกว่าฮันโช เท่ากับ 60 แผ่น และนำ 60 มาหาร 2 2 คือที่ทั้งสองคนมีอยู่ เท่ากับ 30 แผ่น คำตอบคือ 30 แผ่น ขอบคุณคิงแมทที่ทำให้หนูแก้โจทย์ปัญหาได้รวดเร็วและสนุก